ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Archii Channel วันนี้นะคะชีจะมาทำคลิปเตือนค่ะ ใครที่ขายของออนไลน์ และก็ขายใน TikTok Shop อย่างเดียวนะคะ ต้องระวังไว้นะคะ ความหมายที่ชีจะบอกค่ะ ก็คือเราจะมาพึ่ง TikTok อย่างเดียวไม่ได้นะคะ เพราะอะไรนะคะ วันนี้เอา 5 ข้อมาเตือนกันค่ะ ไปฟังข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ อยากจะบอกว่าคุณเคยได้ยินอันนี้ไหมคะ โดนแบนคลิป โดนแบนไลฟ์ และที่สำคัญนะคะ หนักที่สุดเลยก็คือโดนแบนช่องนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอ 3 สถานการณ์แบบนี้เข้ากับช่องของคุณนะคะ คุณคิดดูนะคะว่าของที่ขายมาทั้งหมด เงินที่ค้างอยู่ใน user นะคะ จะถอนออกมายังไงนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราทำคลิปหรือว่าพัฒนาช่องมาทั้งหมดนะคะ ก็คือศูนย์ไปหมดเลยนะคะ และก็การติดต่อเจ้าหน้าที่หรือว่าติดต่อกับ TikTok เนี่ยคือมันยากมากเลยนะคะ ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะติดต่อกับใครได้ทางไหนนะคะและข้อ2นะคะที่ชีอยากจะมาเตือนค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะชีเห็นคนบ่นใน TikTok เยอะมากๆเลยนะคะ ว่าถอนเงินยากมากๆนะคะ บางคนนะคะลงทุนไปหลักแสนหลักล้านนะคะ เงินไปจมอยู่ในระบบของ TikTok นะคะ ยังไม่ได้ทุนกลับคืนมาเลยค่ะ ขายได้ก็จริงนะคะ เห็นแต่เพียงตัวเลขที่โชว์ค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้เงินออกมาเลยนะคะ หรือบางคนนะคะถอนออกมาได้ทีละนิดทีละหน่อย บางคนบอกว่าถอนได้หลักร้อยนะคะ ลงทุนไปเยอะขนาดนั้นนะคะ แต่ถอนได้ทีละนิดทีละหน่อย ถามว่าแล้วกิจกรรมมันจะโตแล้วมันจะไปได้ยังไงนะคะ เงินทุนนะคะ คนค้าขายเนี่ยเราจะรู้กันดีว่าเราจะต้องมีเงินหมุนนะคะ หมุนไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะเอาเงินที่ขายได้เนี่ยเอามาซื้อของตัวใหม่มาขายต่อถูกไหมคะ ถ้าเกิดว่าเงินไปกองอยู่ในแอป TikTok เนี่ยอย่างเดียวนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะเอาเงินไหนไปซื้อของมาเพิ่มได้ถูกไหมคะ ระบบมันก็จะแบบชะงักค่ะ และอันเนี้ยก็คืออยากจะมาเตือนค่ะว่าเฮ้ยมันระบบมันแบบอาจจะมีความยุ่งยากแล้วก็ถอนเงินยากมากๆ แม้แต่การที่เราทำ Affiliate นะคะ หรือว่าเป็นนายหน้าเฉยๆ ไม่ได้สต็อกสินค้านะคะ กว่าเงินจะเข้านะคะ ก็ใช้เวลามากเลยทีเดียว ไม่ต่ำกว่า 7-8 วันนะคะ เพราะกระบวนการการขนส่งตอนนี้นะคะ ใช้เวลา 3-4 วันเลยนะคะ กว่าของจะถึงลูกค้า พอของถึงลูกค้าเสร็จปุ๊บนะคะ ถึงจะรับเงินนะคะ ถ้าเป็นกรณีเก็บเงินปลายทางค่ะ กว่าจะรับเงินเสร็จเงินนั้นเข้าสู่ระบบนะคะ ยังไม่ได้ให้กับเจ้าของร้านเลยนะคะ TikTok ก็ยังต้องมาคำนวณตอนนี้หักค่าธรรมเนียมด้วยค่ะทุกคน ก็หักค่าธรรมเนียมอะไรกว่าเงินจะมาถึงมือนายหน้าอย่างเรานะคะ ก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยจริงๆค่ะ มาถึงข้อที่ 3 นะคะ ปัจจุบันนะคะถ้าใครที่ซื้อสินค้าใน TikTok แล้วก็สินค้านั้นนะคะ ราคาต่ำกว่า 100 บาท คุณก็จะต้องจ่ายในราคา 100 บาทอยู่ดีค่ะ ยกตัวอย่างตัวนี้นะคะ แว่นตาแมวนะคะ ที่ชีเคยสั่งซื้อค่ะ เมื่อก่อนมันราคาแค่ประมาณ 20 กว่าบาทนะคะ แต่ถ้าคุณจะซื้อตอนนี้นะคะ ก็คือจะต้องจ่าย 100 บาทเลยค่ะ เห็นข้อเสียตรงนี้ไหมคะ เพราะฉะนั้น TikTok Shop นะคะ จะเหมาะกับแค่บางสินค้าเท่านั้นนะคะ มันอาจจะไม่เหมาะกับการที่เราอ่ะจะขายอะไรที่เป็นกระจุกกระจิกของที่มันแบบ ราคาถูกๆชิ้นน้อยๆนะคะ จะเป็นของแค่บางอย่างนะคะ ที่ราคาเกิน 100 บาทขึ้นไป เพราะว่าลูกค้าก็ไม่อยากที่จะมาจ่ายไอ้แว่นตาเล็กๆ อันนึง 100 บาทนะคะ แทนที่เราจะไปซื้อจากแอปอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada เราก็จ่ายแค่ 20 กว่าบาท แล้วก็จ่ายค่าขนส่งไป ก็เท่านั้นถูกไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นความยากแล้วก็ความท้าทายอย่างหนึ่งนะคะ ของคนที่อยากจะมาขายสินค้าใน TikTok ค่ะ แต่มันก็มีทางออกอยู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราสามารถทำแคมเปญหรือว่าทำโปรโมชั่นนะคะ อย่างเช่นขายทีละ 4 อัน 5 อันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็จะเหมาะกับสินค้าบางชนิดอยู่ดีค่ะ อย่างเช่นแว่นตาแมวที่ชีเล่าให้ฟังเนี่ย ไอตัวเนี้ยใครจะอยากซื้อมาประมาณ 4-5 อันคะถูกไหมคะ มันก็จะเหมาะกับสินค้าที่มันหลากหลายอยู่ดี อย่างเช่นสบู่ สมมติสบู่ก้อนละ 25 บาทใช่ไหมคะ เราก็อาจจะจัดโปร 4 ก้อน100 5 ก้อน100อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกกลิ่นได้อะไรประมาณนี้ ข้อที่ 4 นะคะ อันนี้มีหลายๆกูรูนะคะใน TikTok รวมถึงชีด้วยนะคะ ที่คิดเหมือนกันค่ะ ก็คือเรามองว่า AI ของ TikTok นะคะ มันยังไม่เสถียรนะคะ และ AI ของ TikTok นะคะ เหมาะกับคนที่ทำช่องเฉพาะทางเท่านั้นนะคะ ใครที่ทำช่องหลากหลาย หรือทำสเปะสปะอะไรแบบนี้ก็คือไม่นำส่งเผื่อบางคนไม่เข้าใจนะคะว่าเฮ้ย AI ของ TikTok ทำงานยังไงนะคะ ทุกครั้งเวลาเราทำคลิปแล้วก็เราอัปโหลดคลิปลงไปในแอป TikTok นะคะ AI เนี่ยก็จะนำพาคลิปนั้นนะคะ ไปสู่ยังสายตาของผู้ชมค่ะ ซึ่ง AI จะพาไปยังไงบ้างนะคะ กระบวนการก็คือเราทำคลิปอะไรติด Hashtag อะไรนะคะ แล้วก็เราทำคลิปแบบไหน AI จะประมวลผลนะคะ แล้วก็จดจำค่ะ เขาจะ record หมดเลยว่าโอ้ช่องนี้นะทำเกี่ยวกับอาหาร ฉันจะนำส่งเรื่องราวสิ่งเหล่านี้ไปให้กับคนที่ชอบดูคลิปทำอาหาร ชอบดูคลิปคนรีวิวร้านอาหารอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งเขาวางโปรแกรมไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเหมาะกับ บางร้านที่ขายของตรงกลุ่มหรือเฉพาะกลุ่มมากๆเท่านั้นนะคะ แต่ใครที่แบบขายของหลากหลาย แล้วต้องมารีวิวอะไรที่มันหลากหลายนะคะ ชี้มองว่า AI มันจะสับสนนะคะ แล้วก็ AI ก็จะไม่นำพาคลิปตัวนั้นนะคะ ส่งไปยังผู้ชมอะค่ะ ก็คือสุดท้ายแล้วก็เหมือนโดนปิดการมองเห็นนั่นเอง ก็อย่างที่บอกเลยนะคะ เราจะพึ่งพาแค่แอป TikTok อย่างเดียวก็เหนื่อยนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ การที่ TikTok นะคะ เขากำหนดไว้ว่าเราจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนที่อยู่ในแอปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลงคลิปแล้วนะคะ เราไปกดไลค์กดแชร์ไปคอมเมนต์เขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ คือมันเป็นการที่แบบว่ามัดมือชกมากจนเกินไป จนทำให้เรานะคะ แทบจะไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นแล้วนะคะ แต่เอาจริงๆข้อเท็จจริงตัวนี้นะคะ ชี้เคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆแล้วนะคะ ว่าจริงๆยังไม่มีความจำเป็นมากขนาดที่ว่าจะต้องไปกดไลค์เม้นแชร์หรืออยู่ใน TikTok นานขนาดที่ว่าวันวันหนึ่งต้องไปอยู่ในนั้นประมาณแบบ 4-5 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ คือไม่จำเป็นนะคะ แต่ ให้กลับไปดูข้อที่ 4 นะคะ ก็คือคุณจะต้องทำเฉพาะทางจริงๆค่ะ AI เขาถึงจะนำส่งนะคะ คลิปของคุณไปให้ยัง target ลูกค้าหรือว่าคนดูได้ตรงกับ ช่องของเรานะคะ ซึ่งอันนี้มันถูกเขียนมาหมดแล้วอ่ะมันแบบว่ามัดมือชกนะคะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องจริงนะคะ ก็คือถ้าหากว่าเราอ่ะหายไปจาก TikTok นานๆนะคะ อย่างเช่นประมาณ 5 วัน 7 วัน หรือเป็น 10 กว่าวัน 2 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่เข้ามาในแอปเลยนะคะ ช่องของคุณหรือว่าร้านของคุณค่ะ จะถูกปิดการมองเห็นนะคะ คือเกลียดคำนี้จริงๆเลยค่ะ การปิดการมองเห็นเนี่ยนะคะ หรือถูกปิดกั้นการมองเห็นนะคะ คืออันนี้มันมีจริงๆ แล้วก็มันปิดกั้นจริงๆนะคะ เพราะว่าเราอาจจะแบบหายไปนะ แล้วก็คือเขาอะเขียนระบบมาแล้วไง เหมือนข้อ 4 ที่ชีบอกนะคะ ก็คือระบบ AI ของเขาเนี่ยคือกำหนดมาแล้วอะถ้าเกิดว่าใครที่เหมือนจะแบบหายไปจาก TikTok แล้วอะเขาก็จะให้ความสำคัญน้อยลงไปนะคะ ซึ่งข้อเนี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอะเปิดร้านขายของใน TikTok นะคะ หรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ก็จะต้องหมั่นเข้ามาทำงานนะคะ หรือว่าอัพคลิปใน TikTok อยู่บ่อยๆ เสมอๆนะคะ มากกว่าการที่จะไปกดไลค์เม้นต์หรือแชร์นะคะ อันนี้จะทำให้ช่องของคุณนะมันโตนะคะ แล้วก็ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกเลยว่าการพึ่งพาแค่แอปเดียว หรือว่าสื่อโซเชียลแค่แพลตฟอร์มเดียวนะคะ ก็คือเหนื่อยแล้วก็น่ากลัวมากเลยนะคะ คุณจะถูกแบนหรือว่าถูกปิดกั้นเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบนะคะ เพราะ AI มันกำหนดมาแล้วนะ บางคนนะคะไลฟ์สดไม่ได้ละเมิดกฎชุมชนอะไรเลยนะคะ หรือว่าลงคลิปแบบว่าไม่ได้ละเมิดกฎชุมชนนะคะ ก็ยังโดนแบนมาแล้วนะคะ ทุกอย่างมันกำหนดไว้แล้วโดย AI นะคะ ก็อย่างที่ชี้บอกนะคะ เราทำค้าขายนะคะ ควรจะทำหลาย ๆ แพลตฟอร์มนะคะ แต่ชีก็เชื่อนะคะว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ส่วนใหญ่ก่อนที่เขาจะมาอยู่ใน TikTok นะคะ เขาอยู่ในแพลตฟอร์มอื่น ๆ อยู่แล้วนะคะ แล้วเขาก็ขยายตัวเองเนี่ยเข้ามาอยู่ในแอป TikTok ส่วนใครที่เริ่มมาจาก TikTok นะคะ อยากจะให้ รีบดึง ลูกค้านะคะ อาจจะเก็บ contact ไว้ หรือว่าอาจจะต้องแนะนำเขาหน่อยว่าเรามี Facebook Fanpage นะ เรามี Facebook Group นะ หรือว่าเรามี Line แอดตัวนี้นะ เราก็ใช้ช่วงเวลาที่เราเติบโตใน TikTok ช่วงนี้นะคะกอบโกยพวกข้อมูลลูกค้าหรือว่าลูกค้าของเราเนี่ยเอามาเก็บไว้นะคะ ให้เขามาดูสินค้าของเรานะคะ ในแพลตฟอร์มอื่นไม่ว่าจะเป็น อาจจะเป็นเว็บไซต์นะคะ หรือว่า Facebook Fanpage อะไรแบบนี้ค่ะ เพราะเราก็ไม่รู้เลยนะคะ ว่าเราจะถูก TikTok แบนหรือว่าปิดช่องเมื่อไหร่นะคะ โอเคค่ะ และวันนี้ก็คือ 5 ข้อที่ชีเอามาเตือนกันนะคะ ว่าเพราะอะไรเราถึงไม่ควรจะพึ่งแอป TikTok อย่างเดียวหรือขายของใน TikTok Shop อย่างเดียวนะคะ ใครมีความคิดเห็นยังไงนะคะ สามารถเขียนไว้ใต้คลิปได้นะคะ แล้วก็ใครมีคำถามอื่นๆ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ชีจะมาสรุปอะไรให้ฟังอีก หรือจะเอาสาระอะไรดีๆเกี่ยวกับ TikTok มาเล่าให้ฟังอีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ และถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะ แชร์ให้เพื่อนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย